แอะแอะวันนี้เต้พามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน เป็น New Altis 1.6 รุ่น G สีพิเศษด้วยเป็นสี Blue Navy คันนี้นะ ราคาน่าสนใจมาก ๆ เลย 479,000 ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ 8,100 และสีพิเศษพิเศษแบบนี้มีแค่คันเดียวนะตอนนี้นะครับ ใครที่สนใจคันนี้อยากทราบรายละเอียดคันนี้เป็นยังไงสภาพแรกเข้ามา สวยงามแค่ไหนนะครับ พี่ ๆ ไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC เพชรยนต์ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วเต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะฮะ แล้ววันนี้ด้านหลังของผมสีพิเศษ ราคาก็น่าสนอกสนใจมากๆนะฮะ ก่อนจะไปรับชมกันด้านหลังของผมเดี๋ยวผมขอ พูดนิดนึงก่อนนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาใหญ่สาขา 1 กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะครับพี่ๆท่านใดที่สะดวกอยู่ใกล้ๆนะครับ แวะเวียนเข้ามาได้มาดูรถเราได้เรามีสต็อกมากกว่า 450 คัน หรือว่าจะเข้ามา test drive ก็ได้นะ หรือเข้ามาติดต่อหาเต้ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก่อนจะไปรับชมด้านหลังคันนี้หล่อๆ สี Navy Blue นะครับคันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ ผมจะอัปเดตคลิปรถเข้าใหม่ให้ได้รับชมกัน ถ้ามีรถเข้าใหม่มาอย่างเช่นคันนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฮะสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถติดต่อโทรเข้ามาได้นะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ได้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน บริการส่งมอบรถด้วยรถสไลด์ได้เหมือนกันทั่วประเทศนะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังคันนี้กันหน่อยดีกว่า ราคาพิเศษพิเศษยังไงสีพิเศษแล้วมันพิเศษยังไงนะครับ คันนี้เป็น New Altis 1.6 รุ่น G นะครับ เป็นสี Navy Blue มีอยู่คันเดียวในบริษัทตอนนี้ แล้วก็ราคาเนี่ยขอแจ้งเลยแล้วกัน 479,000 เท่านั้นกับ New Altis โฉมหน้าปัจจุบันคันนี้ ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ 8,100 ตลอดสัญญานะครับ พี่ๆท่านใดสนใจยกหูโทรมาหาเต้ได้เลย เดี๋ยวผมให้คำปรึกษาสำหรับคันนี้ มาดูกันหน่อยว่าได้อะไรบ้างคันนี้รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะพี่ๆนะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้านในมีการรมดำมาเรียบร้อยแล้วไฟ Daytime Running Light มีมาให้นะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีการติดแยกมาให้นะครับ ปกติแล้วตัว 1.6 รุ่น G เนี่ยจะไม่มีนะครับ คันนี้ติดเพิ่มมาให้ ดีไซน์ด้านหน้าสวยงามแบบนี้ผิวพรรณก็เรียกได้ว่าสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากปรับสภาพสวยกว่านี้อีกนะฮะ แต่ว่าพามาดูสภาพแรกรับก่อนนะครับ ไม่ได้มีตำหนิอะไรเลยคันนี้สวยมากนะครับ พี่ๆผ่อน 8,100 เท่านั้น นะให้ดูผิวพรรณนะครับ สีเนี่ยสวยมากนะครับ เป็นสีเดิมโรงงานเลยแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวล้อกันหน่อยดีกว่า ล้อเนี่ยได้มาเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับ อาจจะมีร่องรอยบ้างนิดหน่อยตรงนี้เดี๋ยวขัดให้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรยางเนี่ยรัดมาเป็น Bridgestone ปี 2023 พร้อมใช้เลย โครงสร้างด้านในพาไปดูนิดนึงดีกว่านะครับ โช้คสปริง นะฮะ ยังไม่ได้ล้างเฉยๆนะครับ แต่ว่าโครงสร้างเนี่ยผมรับประกันให้เดิมทุกจุดนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสี หากตรวจพบตรวจเจอนะครับนำรถมาคืนได้เลยยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ กระจกหน้า แท้เดิมไม่ใช่เพียงแค่กระจกหน้า รอบคันเลยไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเปลี่ยนนะครับกระจกมองข้างปรับพับ ไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้นะครับเป็นสี Navy Blue ด้านบนและด้านล่างเป็นสีออกดำด้านๆนะครับพี่ๆด้านบนหลังคามาดูนิดนึงนะฮะ รอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีนะฮะอาจจะมีร่องรอยขนแมวประมาณนี้แต่ว่าเป็นเรื่องเล็กไม่เข้าเนื้อนะตรงนี้เดี๋ยวขัดสีให้เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเราต้องมีการขัดเคลือบสีสปาภายในให้อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวจัดการให้สวยงามแน่นอนเส้นสันเหลี่ยมคมตัวรถสวยงามมากมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับสำหรับตัว New Altis สวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆเซ็นทรัลล็อกต่างๆมีมาให้ครบแล้วมาดูโครงสร้างด้านในกันหน่อยนิดนึงนะครับหัวนงหัวน็อตต่างๆเดี๋ยวไล่เรียงให้ดูเผื่อพี่ๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ไม่ใช่ปัญหานะสามารถออกรถได้เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับมาดูฝั่งเสาบีกันหน่อยนะครับหัวน็อต สวยงามเหมือนกันนะฮะรถเราแต่ละคันที่รับเข้ามานะครับพี่ๆสบายใจได้นะครับมีการตรวจจาก inspector บริษัทนอกนะครับมากกว่า274จุดได้5ดาวบนแพลตฟอร์มรถโดนใจนะครับสามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้คันนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกันดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 พี่ๆใครที่สนใจคันนี้ผ่อน 8,100 ตลอดอายุสัญญานะครับ พนักงานบริษัทข้าราชการและวิสาหกิจติดต่อเข้ามาได้เลยอนุมัติไวภายใน3ชั่วโมงนะครับมาดูโครงสร้างกันต่อนะครับภายในก็สวยคันนี้นะครับใหม่มากขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะพี่ๆนะ บอกเลยว่าคันนี้ผมขอเวลา2วันน่าจะเสร็จเรียบร้อยเพราะว่าไม่มีงานสีต้องเก็บเยอะแยะแต่อย่างใดแผงประตูนะพี่ๆจะได้มาเป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงที่พักแขนตรงนี้จะเป็นหนังนะครับหนังเทียมนะจะบุนุ่มมาแบบนี้นะครับมือเปิดประตูจะเป็นแบบเมทัลลิกแบบนี้ นะครับอ่ะ ประมาณนี้ล้อหลังก็ได้มาเป็นดิสเบรกหน้าหลังให้มาครบหมดแล้วนะครับ ด้านท้ายนะฮะสำหรับตัว New ปกติแล้วเซ็นเซอร์ถอยก็ ไม่ได้มีมาให้เนาะแต่ว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมติดมาเป็นรถหน่วยงานเขาติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับพี่ๆเซ็นเซอร์ถอยด้านท้ายก็จะเป็นสีเดียวตัวรถนะฮะแล้วก็ตัดด้วยเมทัลลิกแบบด้านๆแบบนี้นะฮะ สุดด้านท้ายเลย นะครับในส่วนของไฟท้าย 1.6 รุ่น G นะพี่ๆจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะเรียกว่าฟิวชั่นแล้วกันเพราะว่าหลอดนึงเนี่ยจะเป็น LED นะครับหลอดนี้เป็น LED ส่วนหลอดนี้เป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจนเวลาเปิดไฟท้ายเนี่ยก็จะติดยาวแบบนี้เลยนะครับก็เรียกว่าเป็นไฟท้ายแบบฟิวชั่นแล้วกันผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับไฟท้ายแบบลูกผสมแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายนิดนึงดีกว่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บนึงนะครับพี่ๆเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งแอบเห็นมีติดกล้องถอยมาแต่ว่าไม่รู้ว่ายังใช้งานได้หรือเปล่านะกล้องถอยตรงนี้ไม่เป็นไรพี่ๆถ้าเกิดกล้องถอยตัวนี้เดี๋ยวถ้ามันชำรุดยังไงเนี่ยติดต่อเข้ามาหาเต้เดี๋ยวผมติดกล้องถอยให้ไม่มีปัญหาแถมให้ได้นะครับเรื่องเล็ก มาช่องเก็บสัมภาระ ผมรู้สึกว่าตัว New Altis เนี่ยกว้างใหญ่กว่าตัวก่อนหน้านี้นะฮะใหญ่กว่าตัว Minor Change พอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างข้างใน อุปกรณ์ผมมีให้ครบนะครับยางอะไหล่ชุดเครื่องมือแม่แรงต่างๆครบเลยแล้วก็ รอยแต้มนะฮะรอยแต้มรอยปาดทางมะพร้าวด้านในเป็นสีเปลือกไข่แบบนี้พี่ๆสบายใจได้ในส่วนโครงสร้างนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีแน่นอนนะฮะมาดูฝากระโปรงกันหน่อย ดูรอยซีลซิลิโคนแบนๆแบบนี้นะฮะแล้วก็นิ่มจิกเข้าฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนแบบนี้นะครับผมรับประกันให้พี่ๆสบายใจได้นะฮะทางเราเปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า 25 ปีนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณภาพคับแก้วคับขันเลยนะฮะคับแก้วเลยคุณภาพอ่ะด้านท้ายจบไปแล้วประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันนิดนึงดีกว่าก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าจะได้มาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วสำหรับตัว 1.6 รุ่น G นะครับเบาะหนังเป็นสีดำด้วยเพราะว่าคันนี้เป็นปี 2020 นะพี่ๆตัวก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็นตัวประมาณปี 19 ต้นปีจะได้ภายในเป็นสีเบจบางท่านหลายๆท่านไม่ชอบนะครับก็มาเล่นเป็นตัวปี 20 ได้คันนี้ได้เป็นภายในสีดำแล้วนะครับ อ่ะผมมานั่งผมรู้สึกว่ากว้างใหญ่นะสำหรับ Altis นะฮะมีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับแล้วก็ legroom ด้านหน้าเหลือเยอะมากนั่งสบายเลยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเวลานั่งก็รู้สึกว่าเอียงไปด้านหลังประมาณนึงนะครับนั่งสบาย headroom ก็ผมสูง 168 2 กำปั้นพอดีเลยน่าจะประมาณ 175 นั่งได้นะครับภายในก็เดี๋ยวรอปรับสภาพผมรับรองว่าสวยกว่านี้แน่นอนนะฮะฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่มีอะไรนะพี่ๆเขาตัด USB ออกไปแล้วด้านหลังนะครับจะได้มาเป็นแอร์อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝั่งคนขับกันว่ามีอะไรยังไงบ้างสำหรับคันนี้นะฮะขอย้ำอีกทีหนึ่ง 479,000 กับ New Altis 1.6 รุ่น G คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ 8,100 ใครสนใจยกหูมาได้เลยคันนี้อย่างที่ผมแจ้งไปรถหน่วยงานประวัติศูนย์พี่ๆนะฮะคันนี้เลขไมล์ 180,000 โลนะคันนี้ประวัติศูนย์พี่ๆเอาไปเข้าต่อได้เลยแล้วก็ถ้าอยากเช็คประวัติอยากทราบประวัติคันนี้ในการเข้าศูนย์นะครับสามารถโทรหาเต้ได้เลยถ้าโทรหาคนอื่นนะเขาเช็คให้ไม่ได้นะโทรหาเต้เท่านั้นเดี๋ยวผมเช็คให้ นะครับอ่ะ เดี๋ยวติดเครื่องนิดนึงดีกว่านะครับ มา ดีไซน์นะครับ ภายในก็ถือว่าดูดีขึ้นนะสำหรับ Altis นะครับดีไซน์ดูดีขึ้นตัวเรือนไมล์ม่านวัดนะครับก็เป็นแบบนี้มีจอ MID มาให้เล็กๆนะครับประมาณสัก 3-4 นิ้วก็คันนี้เลขไมล์ 188,000 โลรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์นะครับคันนี้ พวงมาลัยก็มีฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้นะฮะอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะพี่ๆตัววิทยุรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับตัวนี้รองรับการเสียบสาย AUX แล้วก็ USB แอร์ได้มาเป็นแบบ Auto Single Channel นะครับภายในคอนโซลด้านหน้าก็ให้ดูเลยนะครับเป็นตัว 1.6 รุ่น G ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะแต่ว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็สวยงามน่าใช้นะฮะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมมองว่าคุ้มค่านะพี่ๆ Altis เนี่ยเรื่องการดูแลรักษานะครับไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกกวนใจแล้วก็ค่า maintenance เนี่ยค่อนข้างต่ำนะฮะก็ใช้งานผมว่าคุ้มค่าแหละนะครับตัวฐานเกียร์ตรงนี้จะเป็นสีดำแบบ Piano Black นะครับ ดีไซน์ฐานเกียร์มาค่อนข้างสวยงาม traction control ก็มีมาให้นะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเบรกมือเป็นแบบก้านยกที่ใส่แก้วมีมาให้ที่พักแขนก็มีมาให้พร้อมแล้วนะครับหุ้มหนังมาแบบนี้นะฮะอ่ะภาพรวมก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะครับก่อนปรับสภาพได้มาประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมพาพี่ๆไปดูห้องเครื่องหน่อยนะครับว่า New Altis รถเพิ่งเข้ามาห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้มีการสปาอะไรเลยคันนี้มาดูห้องเครื่องกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับรถหน่วยงานนะเดี๋ยวขอเปิดฝาหน้าสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะ มานะฮะเดี๋ยวอึ๊บ เครื่องยนต์นะครับพี่ๆยังไม่ได้มีการทำความสะอาดก็เป็นข้อดีนะฮะพี่ๆสามารถเช็คได้เลยว่ามีของเหลวรั่วซึมหรือเปล่านะฮะจะมองเห็นได้ชัดถ้าเกิดว่ารถยังไม่ได้ล้างนะครับแต่ตรงนี้แห้งกริบมาดูโครงสร้างหน่อยรอยแต้มรอยปะตรงเบ้าโช้คชัดเจนแบบนี้โครงสร้างเดิมแน่นอนหัวน็อต นะครับหัวน็อตฝากระโปรง แล้วก็รวมไปถึงรูกลมๆต่างๆของฝากระโปรงนะครับ รูระบายความร้อนจากลายผลิต กลมชัดเจนแบบนี้ไม่มียับยุยี่นะฮะสติกเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบนะครับแบบนี้เลย นะฮะใครที่สนใจนะ New Altis ที่เป็นสี Navy Blue นะครับผมบอกเลยว่าติดต่อเข้ามาก่อนที่จะปรับสภาพนะครับเพราะว่าเรามีอยู่แค่คันเดียวตอนนี้นะฮะแล้วก็ราคาเนี่ย 479,000 กับ New Altis 1.6 รุ่น G คันนี้นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ 8,100 ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 อาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจอาชีพใน 3 กลุ่มนี้นะฮะถ้ามาเซ็นที่นี่ 3 ชั่วโมงรับรถกลับบ้านไปได้เลยแล้วก็ออกรถคนเดียวจบ ไม่ต้องมีคนค้ำ ออกได้ขอรายได้ตั้งแต่ 17,000 ขึ้นไป 3 ชั่วโมงขับกลับบ้านไปได้เลยโอเคไหมครับพี่ๆหากท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างผมแปะไว้ให้แล้วตลอดคลิปนะครับก่อนจะจากกันไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงเดี๋ยวมีรถเข้าใหม่มาเรื่อยๆผมจะมาอัปเดตให้พี่ได้รับชมก่อนใครที่นี่นะครับฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ